สงคราม Halo กำลังกลับมาในภาพลักษณ์ใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่คราวนี้มีอะไรแปลกๆที่คุณอาจจะไม่คาดคิดได้ใช่เพราะ Halo Combat Evolved กำลังกลับมาในรูปแบบ Remake ที่ได้รับการปรับปรุงอย่างสมบูรณ์แบบโดย Xbox Game Studios ไม่เพียงแต่จะมีการยกระดับกราฟิกให้เป็นปัจจุบัน แต่ยังเป็นครั้งแรกที่แฟรนไชส์ Halo จะเข้าสู่ PlayStation 5 อีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่คนรุ่นเก่าอาจจะรู้สึกแปลกใจ และคนรุ่นใหม่อาจจะตื่นเต้น เกมครั้งนี้ถูกพัฒนาขึ้นใหม่บน Unreal Engine 5 โดยรักษาเนื้อหาเดิมของ Halo Combat Evolved ปี 2001 เอาไว้แต่มาพร้อมกับการปรับปรุงเกมเพลย์ให้การควบคุมลื่นไหลมากขึ้นรวมถึงงานออกแบบเสียงและเพลงประกอบที่ได้รับการ remaster เพื่อให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ที่เต็มอิ่มกว่าเดิม แต่คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะทำให้เกมสูญเสียความเป็น Halo ที่เคยรู้จักหรือไม่ นอกจากนี้ทีมพัฒนายังเพิ่มภารกิจใหม่ 3 ภารกิจเล่าเรื่องราวของ Master Chief และ SGT จอห์นสันช่วงก่อนเกมภาคแรก ซึ่งอาจจะเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆ ที่ทำให้เราเข้าใจตัวละครเหล่านี้มากขึ้นเกมยังรองรับการเล่นออนไลน์ Co-op สูงสุด 4 คน และ Couch Co-op 2 คนรวมถึงระบบ Cross-play และ Cross Progression ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มระหว่างคอนโซลและ PC ได้อย่างราบรื่น แต่คุณคิดว่าการเพิ่มฟีเจอร์เหล่านี้จะทำให้เกมสนุกขึ้นหรือเปล่า Halo Campaign Evolved จะวางจำหน่ายภายในปี 2026 บน PC Steam Xbox Series และ PlayStation 5 และคุณคิดว่าเกมครั้งนี้จะสามารถทำให้ Halo กลับมาครองใจเกมเมอร์ได้อีกครั้งหรือไม่ ชมวิดีโอเปิดตัวและเกมเพลย์แบบเต็มๆ 13 นาทีได้ที่ด้านล่างนี้แล้วอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการเปลี่ยนแปลงของ Halo ครั้งนี้กับเราด้วย